คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมและไม่เหมาะสม อาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชนาง ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆหนูๆควรได้รับแนะนำจากผู้ใหญ่นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ
สวยจัดเลย
เชื่อความจริงนะ
กี่ครั้งกี่ครั้งก็เหมือนเดิม
โอ้ยอันเนี้ยของจริง เดี๋ยว
ไม่สมควรที่จะได้เท่านี้
โอ้ไม่เหลือแล้วสุกหมดแล้ว
ไม่
ไป นะ
ก็เดี๋ยวโดด
มนเอาให้ดีนะ
โดด
พี่เบียร์ตรงนี้มีอะไรปะนะ
มีตอไหมพี่เบียร์ พี่เบียร์มีตอไหมเนี่ยมีตอไหม
ไม่มี
นั้นโดดได้
เอามาปักผมไม่เชื่อความจริงนะ ว่าพี่จะทอดได้อะเห็นปลาเยอะขนาดเนี้ย
ถ้าไม่ได้นี่ฮาจัดเลย ปลาโคตรเยอะ
นี่ปลาเยอะนะครับ
ทอดสักทีอ่ะ
เอาเลย
วันทูคอ โอ้โห
ไอ้ยังว่า
ถ้าอย่างนี้ไม่ต้องหากิน
ไม่ติดแน่
ไอ้เหี้ยเดินเมาวะ
เฮ้ยไม่ได้นะ
ผมไม่รู้
เออลึกจริง
เนี่ยโอ้
3 เมตรอ่ะ
มนเขาว่ายน้ำเป็น
เป็นที่ไหนอะ
เฮ้ยมนมันจะติดเหรอวะ
แต่ที่ผมว่าชนหลุด
มันกระตุกก็ได้
ไม่โดนชนเลย
เงียบกิ๊บ
เออไม่เห็นมีอะไรเลยโอ้โหทอดปลาทอดแหปลาไม่ติดอ่ะ
เงียบกิ๊บ
โอ้โห
ทอดยอดมะพร้าวเนอะ
มีหนามอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ปลาอย่างเยอะอ่ะ
มีหนามอะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอ้จะดึง
เฮ้ย
ไอ้ผูเอาเดี๋ยวแขน
นู่นน่ะกิ่งไม้
ดึงไม่ได้เดี๋ยวขาด
โอ้โหก็กิ่งไม้อย่างนี้ปลาเนี่ยมันจะได้แล้วเนี่ยทอดกิ่ง
นั่นไง
โอ้
ว่าแล้วลุงมูจะทอดได้เปล่า
ไอ้เหี้ยปลาโคตรเยอะ
ทีเราไม้แล้วนะ
โอ้เฮ้ยได้นี่หว่ามัน
หนามต่ำมา
โอ้โหขนาดกิ่งนึงนี่
เฮ้ยได้อยู่ได้ไปทอดอยู่เนี่ย
โอ้ได้แค่หน่วยนึง
โอ้เฮ้ยได้สองตัวนู่น
ได้เยอะอยู่ ตัวเล็กปล่อย
ปล่อยเลยปล่อยให้หมดอะ
เนี่ยได้ตัวใหญ่เลย
ตัวเล็กปล่อยลูก
ปัก
โดดไปด้วยนะมั้ง
ไม่มีเรือด้วยเนี่ย
ว่ายน้ำเป็น
ลุงมันว่ายน้ำเป็น
โอ้ยี่ตกมันจะลงเร็วอ่ะมันเอาแห่มันไม่
อุ้ยนี่ส่งมันบุ๊ดแหละ
ลงมาแล้วนะ
แน่เดี๋ยวเมาเดินชนนะ
โอ้หลบ ตรงนั้นเลยนะ สวยจัดเลย
โอ้ทอดโคต
ตัวนี้
รบานเลยวะ
อะไรติดมันอะอาหารปลา ก้อนเบลอเลย
ไม่ตึกตักเลยเหรอ
แห่ไม่ได้ ตัวแล้วแห่ที่
เหมือนเดิม
ชนกระเด้งออกหมด แหบที่
บอกตรงๆซื้อปลากระป๋องเถอะ
โหดอกนี้มันไม่ขึ้นมาสักตัวเลยเนี่ยอยู่ในนี้หมดแล้วมั้ง คุณน่ะลุดไหม
โอ้โหตัวเล็ก
ลุยมันมียี่สกตัวนึงเฮ้ยอีตัว
ยี่สกกระโดดออกไปแล้ว
ยี่สกไปแล้วมั้ง
โอ้โหไม่ทันแล้วยี่สกอะ
ดูที่ไม้เนี่ยปลาที่แห่เนี่ย
<laughs> มีแต่ไม้โอ้โห
โอ้โห
เก็บหอยที่ว่าวะ
กี่ครั้งกี่ครั้งก็เหมือนเดิม
ใครจะเอากำขึ้นมา
ทิ้งกั้งไว้เยอะด้วย
ไอ้เหี้ยมันเอามันไม่ได้จริงนะเพราะว่าแม่งแบบ
มันต้องสางนี่
ใช่มันต้อง
หอยตัวใหญ่ใหญ่อะ
ต้องเอาไม้ขึ้น
ใครกินแกงหอยจุ๊บเปล่า
มันต้องไปงมสางไม้ก่อน
ใช่เวลาทอดแหใช่ปะล่ะ
ไปถึงก็งมดิ
ไปเด็ดพริกที่ว่า
โอ้มันลึกเลยเฮ้ยมันไม่อยู่ชายๆนี่แหละไม้อะ
ดูแล้ว
เอาคนเอ้ย
เดี๋ยวเข็ดที่ผายเนี่ย
ปลานะแม่งไม่กล้าขึ้นมาแดกเอามั้งน่ะเอาอาหารนะ เข็ด
ดีถ้าอย่างเงี้ยดีบ่ออย่างเงี้ยดี
แต่หน่วยลง
ทำไม
มันไม่มีคนมาขโมยมันได้ไง
เออแต่ทอดให้ตายก็ไม่ได้เยอะนะ
เออ
ยี่ตกไม่ได้มันเลยหาย ไม่ทันมัน
ได้เลยมันดี
ไหวจัด
ถ้าเบ็ดตกไม่ได้
ไม่ได้แล้วไม่กิน มีก็มีแต่ปลานิล
อย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรนะปลาเยอะแต่เอาไม่ได้
ปลามี
แต่เอาไม่ได้
ก็มันที่จัด
แล้วพวกตัวเล็กๆนี่เอาไหมไม่เอา
ถ้า7 เซนนะเรียบร้อย
ไหนดูเบอร์
ไม่รู้2 เซนครึ่ง
ถ้าเอาไปกินก็เอาไปถ้าไม่เอากินก็ปล่อย
ไม่เอา
เอาตัวใหญ่ ถ้าได้ตัวใหญ่เอา
แหอย่างงี้ไม่ได้หรอกใหญ่
โอ้ถ้าวิทย์ทีแม่งเก็บปลาไม่ไหว ให้มันออกขึ้นมา ทอดแล้วก็เอาทอดแล้วก็ปล่อยนะไม่ได้กินตัวเล็กนะ
คนอย่างเราจะกินตัวอย่าง กินช้างได้ไหม
ไอ้ภู ภูมิลงไปเทสก่อนดิ ลงไปเทสก่อนดิลึกเปล่า
ให้ผมลงไปเช็ค
ได้ปะเนี่ย ฮะ ได้ปะเนี่ย ตรงนี้มีตรงนี้โล่งอยู่เอาดิ
ตรงนี้โล่งไง
ใช่ใช่
เหวี่ยงให้สุดเลยนะพี่
ปลามีตัวบ่อเห็นไหม
ไม่มีกิ่ง
จะได้ปะนะ
อาหารก้อนล่อ
ฮะ
ว่าเขาจะได้ปะ
น่าจะต้องได้แล้วผมเปียกแล้ว
พี่โกศล คาดว่า คราวนี้
มกหมากินก้างเลย
อ๋อ กินก้างปลาเหรอ
เฮ้ย
ถอยถอยถอย รู้อย่า ตัวเบาจัดเลยเนี่ย
ให้สุดเลยนะ
ลงน้ำ
เฮ้ยเฮ้ย
เยอะ
คราวนี้แหละ
เฮ้ย
เขาว่ายน้ำ แล้วลงมาทำไมวะ
ไม่มีโอ้นั่นตกออกไปเยอะนั่น
เขาว่ายได้ไม่เป็นไรหรอก
ไม่รับแล้วเขาว่ายน้ำเป็น
ถามลุงเขาก่อนว่า มีตอดแหเปล่า
ไม่มี
นั่น
มันรวบแล้วเหรอ
รวบแล้ว
ที่ตกประดับ
หรือว่ามันอยู่แค่ปลายๆนู้นนะยี่สอง
ปลาตั้งเยอะตั้งแยะ
เอาไม่ได้บอกเลย
แล้วจะไปหากินที่ไหนฮือ
บ่อตะออด
เอาไม่ได้
โอ้โห
เฮ้ยได้แล้วนะยี่ตกนี้
ตัวเล็กตัวเล็กตัวใหญ่
นู่นนู่น
เฮ้ยเฮ้ยอันเนี้ยของจริง
ตัวใหญ่
อันนี้ของแท้
อันนี้ยี่ตกทั้งนั้นเลย
ของแท้เลยเนี่ย
อันโอ้โหไม่ได้อะไรมนแม่งฟอร์มโอ้ย
รับลุงด้วย
เฮ้ยตัวใหญ่ก็
หมดแม่งฟอร์มนี่ว่ะ โอ้โห
ยี่ตกทั้งนั้นเลยทีเนี้ย
แล้วบอกมากระตุกกระติกกระติกกระติก
อ๋อแต่ก็ยังตัวเล็กอยู่นะ
แต่ก็ยังเล็กอยู่อ่ะ
มันก็มีขนาดนี้ละมั้ง
แล้วเมื่อกี้
ก็เนี่ยคัดเนี่ยตัวนี้ไปเนี่ยเดี๋ยวใหญ่
เฮ้ยเดี๋ยว
แค่เมื่อวาน4 โลกว่า
นะ
เนี่ย
แล้ววันเนี้ย
เนี่ยยี่สกหรือว่าปลานิลนะย่างเกลือจบยี่สกปล่อยไป
ใช่ปลานิลย่างเกลือ
ฮะพี่เบียร์
เอา
ได้
พี่เบียร์
ปลานิลดีกว่ามั้ง
เออปลานิลนี่ว่ายี่สกมันเล็กแค่ว่าเก็บไว้ไอ้นี่ดีกว่า
ยังเล็กอยู่
ได้แล้วยี่สกมันต้องตัวใหญ่กว่านี้ใช่ปะ
โถ่เอ้ยใหญ่กว่านี้ใหญ่กว่านี้
อันนี้กินไม่ค่อยได้หรอก
ครั้งหนึ่งอะในปลาในบ่อปลาเนี่ยมันมีเยอะ
เออ เออ
มันมีเยอะแต่ ผู้เฒ่าเราอะทอดไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
<laughs>
รับแต๊ะเลยนะครับ กุ้งแห้งไง
ไม่กินปลา
กุ้งแห้ง
ทำไมแห่ไม่กินปลา
กุ้งแห้งก็ใช้วิธีดัก
เอ้า
ปลานิลทั้งนั้นเลยเนี่ย
เฮ้ย
โดนนะ
<laughs> ไม่ใช่ โมเมนตัมไงโมเมนตัมมันต้องกระโดด
แล้วดูลุงเขาจะสำเร็จไหมครับ
<laughs>
มวนเที่ยวนี้ยังไงเนี่ย ทำไมนิ่งยังไง ปลาทำไมยังขึ้นตุบตับตุบตับอยู่เลย
เออ เงียบเงียบเงียบอย่างงี้เหมือนจะได้บ้างไม่รู้
หนักดูทำไฟกันหนัก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันหนักว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
เฮ้ยโอ้ ย
มันหนักมันไม้
ไม้
ใช่เหรอเฮ้ยตัวใหญ่อยู่โอ้ยี่สกเท่าเดิมเลยนี่หว่า
ล้นหมด
ไปขึ้นบนนี่
โอ้ยติดมือนี่
แค่นี้เนี่ยพอแล้ว
นู่นน่ะ
ตรงนี้เนี่ย
ไม้ทั้งนั้นพอ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ที่ถูกมันขึ้นแรงเอง
ขนาดนี้มันก็ขึ้นแรงแล้ว ปลาฝูงใหญ่
เฮ้ยนั่นแหละไม่ได้ ยี่สก เฮ้ยทำไมไม่ได้ปลานิลเลยอะมนมีแต่ยี่สกเนี่ย
ยังไงได้สองตัวพอแล้ว
วันนี้นะได้ตรงนู้นนะพี่นะ
ตัวนี้ได้ปะได้ปะ
สองตัวนะพอแล้วนะ
ดูก่อนตรงไหนมีตอบ้าง
ตรงนั้นปล่อยไป
ปล่อยดิ ตัวใหญ่พอโอ้แต่ตัวใหญ่เมื่อกี้เราไม่น่า
เฮ้ยยี่โซตัวนี้ตัวใหญ่ดีวะเนี่ย
เฮ้ยเนี้ยได้นะไอ้ตัวนั้นนะ
ได้อะไรปล่อยไปแล้ว
ไม่ใช่ตัวนี้
นี่
อ๋อ
ลุงก็ทำได้เท่านี้
นี่ตัวนี้ตัวนี้
เฮ้ยพริกผมหักหมดแล้วมั้ง
โอ้โห มันละลานบิ๊กเขาอีก
หาปลาไม่ได้ละลานพริกเขาอีก
โอ้ยแอดไม่ลงมาเลยตัวไม่เปียกเลยนะ
อ้าว
มืออันนี้ได้แล้วนี่ได้
เอาวะ
ฮะ
ได้ไง
ได้ ต้องมาย่างเลย มาแล้วไม่ได้ไม่ได้อะต้องได้ เรียบร้อย ถือว่ารวย
ดังเลยภาษามัน
เดี๋ยวสิไป เอาขาดไปไงเนี่ยทำไมมันมิดเข้ามาอย่างนี้เลยนะขาด
ไปแก๊สมั้ง
เนี่ยของไปแค่นั้น
เอาเชื้อมาอย่างนั้นเปลี่ยนน้ำเปล่าวะ วางไปที่แล้วทานไปลงไปได้แล้ว ยกขึ้นมา เราทานได้ไหม ตักไปเลย เดี๋ยวพอแล้วปล่อยไหม
ผลผลิตเราได้เท่านี้
ได้เกลือเหรอ
ได้เกลือแล้วก็ปลานี้
ไหน ไหนว่าเออ
นี่
ไม่ใช่ตัวใหญ่อยู่นะบอกให้ กี่ตัวก็ไม่รู้ตัวใหญ่ตัวเดียว
ไม่สมควรที่จะได้เท่านี้
<laughs>
เพราะใหญ่เราอะ หมดฝีมือแล้ว
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่หมดฝีมือแล้ว
แต่นี้เดี๋ยวเราจะทำ ปลาเผาเกลือ นี่
ง่ายสุด
สัก10 ตัวโล
<laughs> นี่ถือว่ากินได้นะเท่านี้ได้ฮะ
นี่ ยังเป็นอยู่เลยเนี่ย
ไม่ใช่ตายแล้ว
<laughs>
ควันเยอะแยะเลยนะ
<laughs> โอ้โหก็ฉีกเอ้ยเฮ้ย
ตอนนี้มือมันสั่นยังไม่ได้กินเลยครับ
ไม่ครับที่มือสั่นเพราะอยากเล่าครับ
กินเหล้า
หรือไม่จริงครับ
เนี่ยจริง ยัง
<laughs>
มือมันสั่นอยู่
โอ้โหมันเต็มแล้วไงล่ะนะ
ยัง
ค่อยๆเหรอ
ผมแอดไม่ผ่าท้องมันหน่อยอ่ะ
ค่อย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 ผ่า
ผมว่ามันต้องเอาตะไคร้ยึดจริง
ค่อยค่อย ไม่ต้อง
ไม่ต้องแยงเกลือเชื่อดิ
เกลืออย่างเดียวเลย ย้อนสอนเข้าไปนะครับ
ย้อนเข้าเกล็ดเนอะ ปลาต้องทาเกลือมันต้องทาเยอะๆเลยปะที่เห็น
ถ้าต้องใส่เยอะครับ
กินตามร้านพอกแบบว่า
ถ้าไปตามถนนแล้วย้อนสอนแล้วโดนตำรวจจับครับ
ขาวขาวโพลน ไม่ใช่คนละสอนกัน
อ๋อ
เนี่ยแล้วก็ทำหกเนี่ย
นี่กินก็หอมเมา
เกลือตามไหม โอ้
ดูที่
กูไม่ได้กินนักวันนี้
ก็ในแอดทำ
นั่นเดี๋ยวก็มันยัดเหงือกเลย
อืม
นะยอด
ยัดเหงือกด้วยเป็นไงล่ะ
ยัดปากด้วย
อืม
ปากแอดอะ
<laughs>
เมื่อกี้ยัดกูไปแล้ว
อื้อหือเริ่มจะใช้ได้แล้วนะ
อืม
เอาวางโทษไปดีกว่า
ได้แล้ว
เอาวางโทษไป
ใช่
ติดเลยนะ
มันอ้าปากด่าอยู่นะโอ้
บูดดิ
งนแหกดิอะ ขอดูหน่อย
ไม่มีช้อนเลยเนี่ย
มือเลย
อ่ะ
มือได้ยังไงร้อน
มือร้อนดิ ตกแล้วเนี่ย
ตัวมันเล็กไปโอ้โหไม่เหลือแล้วสุกหมดแล้ว
อือหืออือหือ
มาตัวใหม่
อือหือ
เอาเริ่มใหม่กัน
พยายามมาส่องตัวใหม่นะผมมองไม่เห็น
เออ สวยจัดเลยนะ
ตอนนี้ไอ้ตัวนี้ใส่สายไฟด้วยเนี่ย
มันเล็กไปนะ
ก็บอกแล้วมันเล็กไป
อืม
พยายามมาส่องหน่อย
เนี่ย
คือมันต้องใหญ่กว่านี้ฮะ
พยายามมาส่องหน่อยมองไม่เห็น
ตัวละโลกันน่ะสวย
เดี๋ยว
อาจจะ
รอบเลย
ต้องรอสักหน่อย
นี่ผู้เฒ่าของเราทอดมาได้ขนาดนี้นะ เนี่ยผู้เฒ่าเราทอดมาได้ขนาดนี้ โอ้โห สูดิ
โอ้โห
เป็นไงอร่อยปะ
สุดยอด
อร่อยปะ <laughs> ใช้ได้ปะ
ก็แซ่บ
เนื้อปลาและเนื้อน้ำจิ้ม
ลองมั้งเนี่ย
อย่างกับเกลือเลยกินเกลือ
จริงไหมเนี่ย
ปลามันมีแต่เกลือปลาตัวเล็ก
แล้วตัว
ทำไมเนื้อมันติดหนังงั้นอ่ะ
มันเข้าอันนี้ง่ายไง
ไม่ได้
น้ำจิ้มเด็กกว่าปลาอีกเหรอ คมให้ทอดแหวันเนี้ย
โอ้
อะไรทอดแหจะได้ดีอะไรนะ
ทอดแห
ทอดแหจะได้ดี
ได้แต่ปลาน้อย
เออ แค่นั้น
ได้แต่ปลาน้อยเอามาให้หมากินก้าง
ฮะ โอ้ยไม่ใช่ฮะ
ไม่ได้ ไม่ได้มันก็จบไม่ได้อะ
วันนี้จะทอดแหได้ดีแต่ทอด
ทอด ไม่ได้
ไม่ได้พูด
อ๋อ